ราคาโปรโมชั่นเดือนสิงหานะฮะช่วงนี้ก็ขายดีมากนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อป สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับเราส่งมอบลูกค้านะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดนะฮะแล้วก็ใส่ตะกร้าเพิ่มนะครับ ตอนแรกลูกค้าว่าไม่ใส่นะตอนนี้ลูกค้าใส่เพิ่มนะฮะ ตอนนี้นายช่างของเราก็มาตรวจเช็คนะใส่ตะกร้าเพิ่มนะครับ ตะกร้าหน้าของแท้นี่ใบละ สองร้อยหก บาทนะครับ ส่วนราคารถนะราคาตัวรถรวมจดทะเบียนนะครับ ของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อป สองพันยี่สิบสี่ สีดำแดงตัวนี้นะครับนี่ฮะ ตะกร้าหน้ารุ่นนี้ใส่ง่ายนะครับน็อตสามตัวนะครับ สีดำแดงตัวนี้สวยนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแบบนี้นะครับนี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะฮะตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีสตาร์ทมือแล้วก็สตาร์ทเท้านะฮะ สำหรับเวฟร้อยสิบตัว สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นระบบไมล์แบบอนาล็อกอยู่นะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเกจ์น้ำมันนะฮะระยะทางตำแหน่งบอกเกียร์นะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเนื้อสีก็จะเป็นสีดำนะฮะข้างหน้านี้จะเป็นสีดำเงานะฮะส่วนตรง คอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเงานะฮะนี่ฮะ สวยนะครับสีดำแดงตัวนี้สวยสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีนี้ผมว่าสวยมากนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมตะกร้านะครับตอนนี้นายช่างของเราก็ใส่ตะกร้าคันนี้ลูกค้าซื้อตะกร้าเพิ่มนะฮะใบละสองร้อยหกบาทนะครับของแท้เลยนะครับแต่ว่าไม่ใส่กันลายนะครับ สำหรับราคาเดือนสิงหานะฮะสำหรับท่านใดที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะฮะหรือว่าจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะฮะไว้ใช้งานนะฮะไว้ ไปสวนไปนาไปไร่นี่รุ่นนี้นี่ใช้ดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดสุดแล้วนะครับสำหรับ เวฟร้อยสิบตัวล้อแม็กนะฮะประหยัดมากนะฮะลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับเติม หนึ่งจุดสาม นี่ขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะแล้วก็ถังน้ำมันนี่ก็ใหญ่นะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึงห้าลิตรนะครับรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆพี่ๆนะฮะมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ อันนี้คืออุ่นเครื่องแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องแล้ว เนี่ยเครื่องนี้เงียบกริบเลยนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะส่วนหัวฉีดรับประกันให้ห้าปีนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบซีซี หนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะฮะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่สี่สิบเจ็ดมิลนะฮะ ช่วงชัก หกสิบสามจุดหนึ่งนะฮะลูกเล็กแต่ชักยาวนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะฮะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะฮะตัวนี้ลูกค้าอยากได้ยาง ลายดูโร่นะฮะ สำหรับตัวล้อแม็กก็จะมีอยู่สองยางนะฮะก็จะเป็นยางของวีระเบอร์แล้วก็ยางของดูโรนะฮะให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับเงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับอันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ ราคาเดือนสิงหานะต้อนรับวันแม่นะสำหรับท่านใดที่ กำลังจะซื้อรถให้คุณพ่อคุณแม่นะฮะก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะฮะ ใช้ดีใช้ทนแล้วก็ประหยัดมากนะครับนี่ฮะใส่ตะกร้า ไปนี่สวยเลยนะครับ แต่ถ้าอยากทำประกันรถหายก็สามารถทำเพิ่มได้นะครับปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทสองปี หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดอย่างเดียวนะฮะไม่ทำประกันรถหายนะฮะเพราะว่า ลูกค้าบอกว่าใช้อยู่แถวบ้านนะครับไม่ได้ขับไปไหนนะฮะก็แล้วแต่ลูกค้าเลยทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ของเราไม่ได้บังคับอยู่แล้วเงินสดนะฮะ นี่ฮะมุมนี้สวยมากนะครับสำหรับสีดำแดงนะฮะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจก็ add ไลน์เข้ามานะฮะศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้านะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อน เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะแต่ว่าคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ แต่ถ้าคนนอกพื้นที่เราขายให้นะฮะแต่ว่าขายเป็นราคาเงินสดนะครับผม สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เอารถไปขี่ได้เลยนะครับ ก็ที่ลงคลิปให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังจะออกรถใหม่นะครับบางท่านนี่ไม่รู้ราคานะบางท่านนี่ไม่รู้จะเอารุ่นไหนวันนี้แนะนำก็จะเป็นเวฟร้อยสิบตัวล้อแม็กตัวท็อปสีดำแดงนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะมีให้เลือกอยู่สีสีนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กก็จะมีสีดำแดงสีน้ำเงินนะฮะสีแดงแล้วก็สีขาวแดงนะฮะให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ นี่ฮะลูกค้าทำสัญญา เสร็จแล้วนะฮะก็รอจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็รับของแถมแล้วนะตัวนี้ของแถมของเราก็มีหมวกกับเสื้อให้นะครับ สีนี้สวยนะฮะ แล้วก็ขายดีนะครับผมนะสีดำแดงนี่ขายดีมากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ